สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ byaonchannel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ1บาท เป็นเหรียญที่หมุนเวียนนะครับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อแบบ สภาพ UNC นะครับที่เป็นถุงนะครับถุงละ100เหรียญเนี่ยครับ จะเป็นถุง แบบอย่างเงี้ยครับ ถุงอยู่ในถุงกระสอบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ นี่แล้วก็ยังมีตะกั่วตรงนี้ครับตะกั่วนี่คือยังไม่ได้แกะนะครับสภาพแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ ผมจะรับซื้อนะครับ แต่จะเป็นปีพศใดนั้นนะครับเดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆดูคลิปไปแบบช้าๆนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับเดี๋ยวว่าผมจะรับซื้อแบบไหนนะครับ งั้นเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญ1บาทพระเศียรเล็กนะครับเป็นของปีพศ 2539 นะครับซึ่งมีจำนวนการสร้างทั้งหมด 98,487,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับว่าเหรียญที่ผมรับซื้อเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ เหรียญเอาเหรียญปี 39 นะครับจะมี2รูปแบบนะครับจะมีเป็นของกาญจนาภิเษกนะครับกับเป็นรูปแบบนี้นะครับ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับก็เป็นเหรียญรูปแบบนี้นะครับ ของปี 39 นะครับ เป็นพระเศียรเล็กปกติทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องรายละเอียดให้ดูนะครับ นี่นะครับ รูปแบบปกตินะครับ พักสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขอบ เป็นขอบเฟืองทั่วๆไปนะครับ นี่ครับ2539ครับ เป็นรูปแบบปกติ ครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ผมจะประกาศรับซื้อนะครับเป็นถุงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเป็นถุงนะครับ ผมรับซื้อนะครับถุงละ300บาทนะครับ เพราะจำนวนการสร้างเยอะครับเกือบ100 ล้านเหรียญนะครับน่าจะมีกันหลายท่านนะครับ ผมประกาศรับซื้อ300บาทนะครับถุงกระสอบ100เหรียญนะครับก็คือ100บาทผมรับซื้อ300บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเป็นถุงนะครับผมก็รับซื้อ นะครับ แต่เพื่อนๆรบกวนรวบรวมมาให้ครบเป็น100เหรียญนะครับขอเป็นสภาพอย่างเหรียญด้านขวามือนะครับ เหรียญถ้าเป็นอย่างด้านซ้ายมือผมยังไม่รับนะครับนี่ครับ เหรียญด้านซ้ายมือมันเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ผ่านใช้งานมาพอสมควรนะครับอย่างเงี้ย ผมยังไม่รับนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีค้ากันมาแต่สภาพแบบไม่เป็นสนิมไม่อะไร ไม่สึกมากก็ลองค้าแล้วส่งรูปมาให้ผมประเมินราคาก่อนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพอย่างด้านขวามือนะครับถ้า100เหรียญผมก็รับนะครับ ครับ รับถุงนึงก็200-300ครับ100เหรียญก็รับ200-300นะครับรับราคาไม่สูงมากนะครับ ตามสภาพเศรษฐกิจนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจกันตามนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมี เหรียญอย่างที่ผมต้องการนะครับ และอยากจะนำ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้ครับ และตกลงซื้อขายอีกทีนึงนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมและติดตามช่องของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ลากันแค่นี้ครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ